กินอย่างเป็ดสวัสดีค่ะเรามากินวันนี้กับข้าวเหนียวปิ้งไส้ทุเรียนนี่ของร้าน wildrabbit นะคะอันนี้แบบอุ่นๆเลยร้อนๆนะคะ มีข้าวเหนียวแล้วก็มีทุเรียนนี่ กลิ่นหอมมาก คือหอมทุเรียนด้วยแล้วก็หอมได้ทุเรียนไม่เท่าไหร่ทุเรียนได้กลิ่นไม่เยอะแต่ว่าได้กลิ่นของข้าวเหนียวที่มันหอมกับ น่าจะเป็นกะทินะที่ใส่ ร้อน นุ่มคือ แต่ว่าต้องกินตอนร้อนๆนะมันจะอร่อย นุ่มมาก ความนุ่มของข้าวเหนียว แล้วก็ความเนื้อทุเรียนเนี่ยมันไม่เหนียวแล้วก็ ไม่ร่วนจนเกินไปนะคะ แล้วก็เขาให้ไส้เยอะนะ หวานน้อย มีความมันแล้วก็ ทุเรียนอ่ะเหมือนแบบ มันอร่อยกลิ่นมันแบบละมุนละมุนอ่ะมา กินคู่กับข้าวเหนียวที่มัน หอมๆนะลง โอ้ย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  ข้าวเหนียวปิ้งไส้ ทุเรียนนะร้าน wildrabbit ประจำกันได้ค่ะ